เข้ามาวันแรก ป่าลับแลก็เล่นพวกเราซะเกือบตาย แต่โชคดีนะครับที่ไม่มีใครเป็นอะไร
มีอะไรหรือเปล่าครับพ่อ
นาตาชาบอกฉันว่านาย เป็นคนที่ช่วยชีวิตฉันไว้ นายท่องคาถาเรียกฝนได้อย่างนั้นเหรอ
ครับ ไม่ใช่สินธุคนเดียวนะครับพ่อที่สามารถเรียกคาถาได้ สองคนนี้ก็สามารถเรียกคาถาได้เหมือนกันครับ ปัตตภีสามารถเรียกหินกับดิน ส่วนอัคคีสามารถเรียกไฟได้ครับ
น้ำ ดิน ไฟ <laughs> ฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้วจริงๆด้วย
เจออะไรเหรอครับ
โอเค พวกนาย3คนนะ มีพลังอัศวินผู้พิทักษ์อยู่ในตัว เพราะพวกนาย3คน คืออัศวินผู้พิทักษ์ ที่กลับชาติมาเกิด
พวกเราคืออัศวินผู้พิทักษ์อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ เพียงแต่ว่าตอนนี้พลังของพวกนายยังไม่แก่กล้าพอ แต่ถ้าพวกนายฝึกฝน พลังของพวกนายจะดียิ่งกว่านี้อีก
ในป่านี้มันเงียบจังเลยค่ะ
แล้วเสียงที่เราได้ยินเมื่อตอนกลางวันอะ มันคือเสียงอะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อืม ถ้าให้ฉันเดานะ ฉันว่ามันน่าจะเป็นเสียงเตือนจากอะไรบางอย่าง
ทำไมป่าลับแลมีเรื่องลึกลับเยอะจัง
นี่มันแค่ส่วนหนึ่งนะ เขาถึงว่ากันว่า คนที่เข้ามาในป่าเนี้ย น้อยคนนักที่จะรอดออกไปได้
บางคนโชคดีนะ ออกจากป่าไปครบ32แต่ถ้าบางคนโชคร้ายออกจากป่าเนี้ยไปเสียสติเลยก็มี เคยได้ยินมา
งั้นแสดงว่าพวกเราต้องระวังตัวมากกว่าเดิมแล้วแหละ ถึงยายนุ่นจะตายไปแล้วอะ เราก็ไว้ใจใครไม่ได้
BUGABOOINTER